ลุงเก่งฮะ นี่เอากล้วยนะครับ ไปให้กับแม่คำดีก็คือกล้วยนี้ก็คือข้างในก็จะมี วิตามินซีนะครับบำรุงคุณแม่เขา คุณหมอเขาให้มานะครับต้องบำรุงแม่คำดีหน่อย ส่วนลูกนี่ไม่บำรุงนะฮะ <laughs> ยังกินอะไรไม่ได้นะครับ ลูกนี่กินแค่นมแม่ก็พอ <laughs> ลุงเก่งเอายาวิตามินให้กับคุณแม่คำดีนะฮะ กล้วยนะครับผม นมใหญ่ นี่ <laughs> ลุงเก่งต้องดูดดูนะนมไหลดีกว่าเนี่ย
ไล่
<laughs> ไหลดีอยู่เนาะ
อย่า ก่อนนี้อยู่ที่ นอนน้องใหม่ โดนนักแต่
แต่นมน้องใหม่นี่ใหญ่เต้เนอเนาะ
อันนี้ก็ใหญ่แต่ว่ามันยาวอยู่ที่ไงมันยาวอยู่ที่อ่ะยาวอยู่ที่อ่ะ
มันยาวเนาะ อ๋อ
บนหูปกติว่านมน้อย
มัน นม
มันดีแต่หัวนี่มันหย่อนลงเยอะมันยาวอยู่ที่
น้องใหม่ก็นมใหญ่ ถ้าดูไกลๆน้องใหม่นี่จะดูใหญ่กว่านะครับ เต้านมจะใหญ่กว่า ส่วนแม่คำดีนี่จะดูเล็กและแต่เลี้ยวยาวนะครับ อันนี้เชือกที่2นะครับแต่น้องใหม่ก็เราเชือกที่4แล้วนะครับผม โอ้โห นี่ฮะ น้องแม่ นี่เมื่อกี้ลุงเก่ง <laughs> นี่ไม่อายด้วยนะ ไม่อายควานด้วยนะ จะกินก็กินเลยนะครับ โอเค
ก็สู้แล้วก็ไม่ยาวอย่างนี้
<laughs>
ดึง ไม่ยาว
ตัวยาวตัวยาว โอเคนะครับ โอ้โหนะฮะ นี่นะฮะ นี่ลุงเก่งว่านมเต้านมของ คุณแม่คำดีนี่นมจะยาว
นี่แหละ
ลอดท้องแม่ได้สบายดู <laughs> ผมยังไม่โตครับ ผมรอดได้สบายนะ อีกหน่อยจะไม่ได้รอดกว่าอย่างนี้นะครับ กินนมแม่เก่งนะ
อันนี้ตัวทำ
โอ้ ตัวนี้อ้วนโวยขนาดเนาะ ลุงเก่งเนาะ เดินดีขนาดไทยแลนด์นี่ อ๋อ แดนไทย เมื่อยคอ เมื่อยคอ เมื่อยคอครับ เอา กินอีก โอ้ ผมเมื่อยคอนะ กินอีก เอ้ย
No, no, ya, ya.
เมื่อยคอ โอเคนะครับ นี่คือน้องแดนไทยนะครับผม น่ารักมากครับ